เดี๋ยวเรามาเทใส่ในนี้เลยโอเค
One two three let's go.
ใส่นะ ว้าว
สวยมาก หนูดีมันด้วยจ้า ตอนนี้ของของเราก็เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะเต็มไปหมดเลยวันนี้นะป้าอาร์ตเนี่ยจะชวนน้องๆเนี่ยมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์
นะ อะไรอะ
นี่ใช่ไหมเวลาที่น้องๆเนี่ยซื้อของอะไรมาก็ตามนะยิ่งช่วงนี้เนี่ยเราซื้อที่ตรวจ
ที่ตรวจ ATK
ATK กันบ่อยใช่ไหม
ใช่
แล้วในกล่องที่ตรวจ ATK เนี่ย
นี่มันจะชอบมีอันนี้
มันจะมีซองแบบนี้มาด้วยนี่มันจะมีซองแบบนี้มาด้วยนะน้องๆน้องๆรู้กันหรือเปล่าว่ามันคืออะไรเอ่ยมันผงที่ใส่ในมาม่าหรือเปล่า
คือเราตรวจ ATK มาเหรอ ไม่เหมือน
ไม่ใช่นะน้องๆอันนี้กินไม่ได้นะแบบป้าอาร์ตบอกไว้ก่อนห้ามกิน
กินไม่ได้ มันน่าจะอันตราย
ห้ามกินเด็ดขาดนี่นะเดี๋ยวป้าจะแกะให้ดูนะ นี่
มันแกะยาก
เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมกล้องอยู่ไหนนี่ไง
เห็น
โอเคนี่นะน้องๆนี่คือ
มันไม่สีอันนี้หรอ
ไอเม็ดที่อยู่ในซองนั่นแหละที่ป้าอาร์ตแกะออกมานะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในนี้ แบ่งใส่น้ำ อุ้ยกระเด็นออกนิดหน่อย อุ้ย ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมน้องๆ
ผมป๊อปแปะ
เฮ้ยทำไมมันกระเด็นป๊อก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 อย่างนี้ เฮ้ยมันกระเด็นด้วยอ่ะ เห็นไหมครับน้องๆเห็นไหม นี่ ขั้นตอนต่อไป ป้าอาร์ตก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป
ทำไมแก้วระดับมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร โอ้โห
อันนี้หน่อย
โอเคเราได้น้ำสามสีแล้ว
สามสีแล้ว
แล้วก็เม็ดอันเนี้ยนะ
ในชอบสีนี้อ่ะ
น้องๆเดาถูกก็ยังน้องๆทางบ้านเดาถูกก็ยังว่ามันคืออะไร
เม็ดบีด
อะไรนะ
เม็ดบีด
อ้ายใช่หรือเปล่า ยังไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้จะยังไม่รู้นะพี่ดีป้าบอกก่อน
วันพรุ่งนี้อ่ะ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูต่ออีกทีวันพรุ่งนี้เช้าว่ามันจะเป็นอะไรโอเคไหม
โอเค
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว1 คืนนะครับน้องๆที่เราแช่กันไว้นะ
หนึ่งคืน เดี๋ยวเราจะมา
ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันพี่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้องๆว่าที่ป้าอาร์ตกับพี่ดีแช่ไว้อะมันเป็นยังไงบ้าง
นี่
เฮ้ยพี่ดี รู้สึกว่าไอ้เม็ดอะมันหายไปแล้วอะเหมือนไม่มีอะไรเลยอะ
เป็น น้อง
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าไหม
ไม่เห็น
เราเทออกเลยดีกว่า
นี่ไง
โอเคเทเลยครับ เป็นไงบ้างโอ้
สีฟ้าเลยเหรอ
พี่ดีมันกลายเป็นอะไรเนี่ยพี่ดี
ไม่ปีหรือเปล่าอ่ะ
เหมือนเม็ดบีทเลยโอ้ยพี่ดี
เฮ้ยสีฟ้าได้เหรอ
มันเป็นเม็ดบีทสีอะไร
สีฟ้าค่ะ
เอาใส่แก้วดูสิใส่แก้วดูสิ
ตึ๊ดอ้าว
อุ้ยเด้งออกไปแล้วโอ้เด้งไปนู่นแล้ว <laughs> ว้าว
แต่มันก็ยังมีเม็ดกลมๆอยู่
ไหนพี่ดีบีบสิพี่ดีบีบแล้วมันเป็นยังไงมันอันนี้ไหม เอาไม่ได้มันแข็งเหรอ
ไม่มันลื่น
มันลื่น สวยอ่ะน้องๆดูสิ เม็ดบีทสีฟ้า สวยมากเลยดึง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 
น้ำสีฟ้าเลยเหรอ
เหมือนไข่ปลาเลยอ่ะ
มาไข่ปลาแซลมอน
ว้าวว้าวเป็นสีชมพู
อุ้ย มันน่าจะเป็นบางอันนะ
อ๋อเหรอครับอุ้ยสวยอยู่นะเห็นไหมพออยู่เยอะๆน้องๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันเป็นสีชมพู นี่ไงนี่ไง ไหนลองจับดูสิ
อุ้ย
เป็นยังไงบ้าง
เหมือนไข่ปลาเลยอ่ะ
<laughs>
ก็คือมันเหมือนแบบไข่กุ้งอ่ะ
เหมือนไข่ปลาหรือไข่กุ้งเอาให้แน่
มันเหมือนไข่กุ้ง
เอาเหมือนไข่กุ้งโอเค
ไม่ใช่ ไข่มันเป็น เหมือนซูชิไข่กุ้งอ่ะ จริงๆ
เอาต่อไปดูสีเหลืองซิดูสีเหลือง
เลย
เทเลย โอ
เฮ้
้
ย
ยสดใสอ่ะ ไหนดูสิเหลืองไหมพี่ดี
ไม่ค่อย
เหลืองอยู่นะป้าว่า
ใช่ ก็เหลือง
เอาใส่นี่เอาใส่นี่ ตรงนี้ต้องมาดูตรงสีขาวถึงจะเห็นชัดว่ามันเหลืองไม่เหลืองโอ้มันเหลืองนะน้องๆดูสิมันเหลืองแบบเม็ดสีเหลืองอ่ะ3 เม็ดนะเห็นไหม3 เม็ดนั่นเหลืองเลยอ่ะ นี่เม็ดบีสีเหลืองสดใส เดี๋ยวเรามาเทใส่ในนี้เลยโอเค
One, two, three, go!
ใส่นะ ว้าว
สวยมากสวยมากอันนี้ ไม่ได้กระเด็นนี่มันเป็นสีใส นี่
ว้าวเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยเนาะพี่ดีจากไอ้เม็ดกลมๆใสๆเล็กๆอ่ะที่เราแกะลงมาแช่อ่ะว่ามันจะกลายเป็นเม็ดบีทแบบนี้
นี่มาขาได้ด้วยแล้วมันแตก
ไหนบีบดูซิลองบีบดูซิ แตกไหม
แล้วนึงนะ
อุ๊ยอุ๊ยเด้งไปแล้วเด้งไปแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
เออแตกไหน
โอ้ยมันแตก
นี่ไง นี่ไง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 น้องนายบีบแตกหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ นี่นะคะ
ว้าวไหนของน้องนาย ว้าวสรุปแล้วนะครับ ซองขาวๆใสๆนั่นน่ะที่เราเทออกมาเนี่ยสรุปแล้วมันก็คือเป็นพวกซิลิก้าเจลสารดูดความชื้นแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าเราเอามาแช่น้ำแล้วมันก็จะพองแบบนี้เลยน้องๆดูสิแต่ว่าน้องๆคนไหนนะถ้าเกิดว่าจะลองทดลองทำแบบนี้นะครับขอให้อยู่กับผู้ใหญ่นะเพราะว่าในซองดูดความชื้นน่ะมันไม่ได้มีแต่ซิลิก้าแบบนี้แบบเดียวถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบอื่นบางทีมันอาจจะอันตรายได้นะครับนะ
มาตลาย
โอเคสำหรับคลิปนี้ หนูดีน้องนายกับขุนเขากับป้าอาร์ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ฝากกดติดตามให้น้องหนูดีถึง 2,000 subscribe เลยนะคะ บ๊ายบา
โอเค
ย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เดี๋ยว เย้